เรียนตริเตยิมันเน อินดีระเทสาเมตุโลนะคาเมเทวันตุมิเต พมาเปยันตุเทวตาหันตเมยัตกันวนาคา จิตตันตาดันติเกยังมุนิวรจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลยัมปตันตาธัมมสวนากาโลยัมปตันตา ธัมมสวนากาโลอายัมปตันตา สาธุ อิมัง
อิมังอคีทานังพะโหบุพัง อหังคีเน ทัตตวา ทิทิปะปะโก เขโล มหาโก หาปัญโย กาเลนโต มิตกตายัง นิพพานัง ปรมังสุขัง พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภกวโห ทิโลกนาทัง อาจิบูชาเยติ ถวายเทียนถวายถูก ถวายลูกถวายทรง ดอกไม้บรรจง ธูปเทียนชวาลา ขออย่าได้มีความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุข เหมือนดังในเมืองสวรรค์ พระขันแก้วนิสัยยัง ปรมังสุขัง พุทโธ พระพุทธเจ้าของเราได้นำสัตว์ออกจากทุกข์ใด ไปสวรรค์และนิพพานเป็นอัศจรรย์นานา มีความเลื่อมใสจริง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชาเยติ
โย โต
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
เอาเขียนจังหน่อยเขียนจังหน่อย
โยโตภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยาสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยถาละหังอโลปิเตหิภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปี ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้นปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเลทุกขตปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ กัมหากังคีลคตังหิตายาสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพามนาสรังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อันธมยังพุทธาภิสุติงกโรมะเส
โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกัง สัสสานมพัมมชิงปะชังสเทวมนุสังสยัง ยา สัจฉิกัตตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้ง ปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสรณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะเกวะปริปุตตังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ตมหังภควันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว
อันธมยังธัมมาภิสุติงกโรมาเส
โย โสสวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงกล่าว
อันนมยังสังฆาภิสุทธิงกโรมาเส
โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตมหังสังฆังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงเกล้า
นันทมยังรัตนตยปนาคาทายโยเทวสังเวกติปัส ปริจิตาปนัญจปนามาเส
พุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดุจห้วงมหันนภ โยจันตสุทัพพลยานโนจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาปูปากิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาป และอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอมาทะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมะขปาปะมะตะพินพินโก จำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโลโยตตตถทีปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังหามานะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุขีตพระภิกขิสังยิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิสันโตสุขตานุโพธโก เป็นพระเห็นพระนิพพาน ตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลลัมปหิโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังหามานะเลนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยาตาภิสังขตัง บุญยังมยายังมะมะสัพตุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวิสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปภาวะทั้งหลาย จงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น ทังตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดง เป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข กับกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลาดพลาดจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปีชังนรตามปีตามปีทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เสยยาทิทาง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาปานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณูปาทานขันโท ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เยสังปริญญายา เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง พาลามาโนสาวภควา ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพระหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังพระภาคนันสา ภะคะวะโต สาวเก อนุสาสนี พหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือก็จำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมานัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตนดังนี้ ตามยังโอตินนามหะ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยาโดยความเกิด ชรามนเลนาโดยความแก่และความตาย ทุกเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโสนาเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโขตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทุกขปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวนามิมันสะ เกวลันสะ ทุกขันขันธัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ ปริพุตังปิขังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้นปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมันจะสังฆันจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโต สาสเน ยะสติทาพลัง อนาสิกโลมา อนุปาติปัชฌามา จากทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้การปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมันสะ เกวลังสะ ทุกขันขันธัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุติจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ